เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ นางมาดาชิณะ นายกะ เปิดเผยว่า วันนี้ศาลพิพากษาแล้ว ให้ตนเองเป็นผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคดีนี้เป็นคดีของคุณพ่อที่เสียชีวิตเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนั้นตนเองไม่สามารถดำเนินการใดๆ ได้ เนื่องจากยังไม่ได้เป็นผู้จัดการมรดก เราจึงไม่สามารถสืบทรัพย์ได้ แต่ตอนนี้เราสามารถดำเนินการต่างๆ ต่อไปได้อย่างเต็มที่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน
อันนี้เป็นคดีผู้จัดการมรดก ก็คือศาลพิพากษาก็คือถึงที่สุดแล้วว่าสุจะได้เป็นผู้จัดการมรดกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องคดีที่สุจะฟ้องร้องคนที่เป็นที่สุเข้าใจว่าเป็นฆาตกรนะคะ แล้วก็ผู้สมรู้ร่วมคิดกับที่เขาได้ดำเนินการมา ก็จะมีเป็นสามพี่น้องค่ะ ก็คือแต่ละคนก็ทำหน้าที่ต่างกัน คนพี่เนี่ยก็คือแจ้งความในเรื่องของการปลอมแปลง ว่าสุไปปลอมแปลงเอกสารกับเขาเมื่อ 11 ปีที่แล้วเพื่อดิสเครดิตสุ ให้สุไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ ส่วนตัวพี่สาวก็เอาสัญญาจดจำนองที่เคยทำไว้กับสุเนี่ย ไปปลอมลายเซ็นสุว่าให้เป็น ก็คือเหมือนไปโอนเป็นที่ดินของตัวเอง ส่วนตัวที่ผู้ที่สุเข้าใจว่าเป็นฆาตกรเนี่ย ก็ได้ทำการยักยอกทรัพย์ของคุณพ่อไปในบางส่วนด้วยค่ะ เรื่องของคดีจะต้องให้ท่านทนายมนตรีเนี่ยเป็นผู้ตอบค่ะ
ทั้งสามเรื่องเนี่ยก็คือมันคงจะมีการแตกคดีกันไปอีกเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็คงจะต้องดูนะครับ แต่ละรูปแบบก็เป็นคดีคดีไปนะครับ เพราะว่าแต่ละส่วนมันแยกกันอยู่แล้ว ถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมนะ อาจจะมีความผิดอาญาเพิ่มเติมเข้ามาด้วย อาจจะเป็นลักทรัพย์ ยักยอกทรัพย์ รับของโจรเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะ ส่วนเรื่องของการ ว่าคุณสุเขาปลอมเอกสารอันนั้นก็ ทำให้เสื่อมเสียนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆก็ไม่ได้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ คดีซึ่งเป็น อาญาร้ายแรงนะครับ ก็ ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในส่วนที่ตรงนี้นะครับ หรือหากเรามีส่วนตรงนี้ได้ก็จะเข้าไปเป็น โจทก์ร่วมในคดี ครับ
ถูกยักยอกไปเนี่ยมันจะยากหรือง่ายหรือว่าช้าหรือเร็วยังไงครับเรื่องคดีที่ศาลพิพากษา
มันเท่าที่ตรวจสอบเอกสารดูฮะมันมีหลักฐานที่ โชว์ที่แน่นอนมีโอกาส ได้คืนนะครับมีโอกาสได้คืนเพราะเป็นหลักฐานยืนยันอยู่แล้วนะฮะพร้อมทั้งมี เจ้าหน้าที่จะมีส่วนร่วมด้วยหรือไม่ก็ยังไม่ทราบนะครับแต่หมายความว่า ต้อง ติดตามผลกำลังทำหนังสือคำร้องต่างๆเข้าไปตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งครับ
หลังจากสิ้นสุดคดีแล้วคุณสุมีการวางแผนยังไงบ้างคะ
ก็เท่าที่สุวางแผนกับลูกไว้กับครอบครัวไว้เนี่ยเราก็เงินมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ค่ะทั้งเงินสดแล้วก็ทรัพย์สินที่เบื้องต้นที่เราสืบได้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะแบ่งออกมาเป็นการลงทุนแต่จะเป็นการลงทุนในลักษณะที่ว่าเราจะเข้าไปเป็นเรื่องลักษณะถึงร่วมหุ้นหรือ Take over กับกิจการในเชียงใหม่ที่เขาประสงค์ให้เราเข้าไปร่วมหุ้นหรือลงทุนร่วมหรือ Take over เนี่ยสุก็ยินดีค่ะเพราะว่าเราก็เรียนรู้มาผ่านประสบการณ์ในเรื่องของโควิดซึ่งธุรกิจหลายธุรกิจที่มันสามารถเดินต่อไปได้แต่ว่าเขาขาดทุนซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ ยินดีค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าของธุรกิจใดๆให้ความสนใจเราก็ยินดีที่จะเข้าไปร่วมตรงนั้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองก็ตามเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนทุกกลุ่มค่ะเพราะว่ามันก็เปรียบเสมือนกับเราได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดินของเชียงใหม่ที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ
ฟื้นภาพลักษณ์กิจการเราเพราะมันมีคดีฟ้องร้องเรื่องมรดกเยอะเนาะจะทำยังไงให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนหรือผู้บริหารหรือผู้จะใช้บริการผู้ลงทุนร่วมลงทุนในอนาคตอย่างไร
ค่ะ แผนการฟื้นฟู
ครับกิจการ
กิจการก็ สุก็คงต้องมีการพูดคุยร่วมกันกับเจ้าของกิจการนั้นๆนะคะว่าเขาประสงค์ให้เราเข้าไปร่วมกับเขา ในลักษณะไหนแล้วก็ลึกซึ้งขนาดไหนจะเป็นร่วมทุนหรือว่าลงหุ้นหรือว่าเกี่ยวกับเทคโอเวอร์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะทั้งนี้ก็คือต้องอยู่ที่การพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
การเจรจาทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
ครับ พยายามจะเรียกสร้างภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นกลับมายังไงฮะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเองสุก็เหมือนเป็นว่าที่ผู้สมัครสทนะคะ แต่ว่าด้วยที่เกิดเรื่องราวต่างๆ มากมายตัวเองก็ออกมาพอก็ถอยตัวเองออกมาพอสมควรค่ะ จนตอนนี้เนี่ย ภาพลักษณ์ของสุเนี่ยสุก็ยอมรับว่าสุไม่ได้เล่นเฟซเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การที่เราเล่น Facebook แล้วเราเห็นคนที่ เราคิดว่าเขาเป็นฆาตกรพ่อเนี่ย เห็นเขามีชีวิตที่สุขสบายเนี่ย มันดูแล้วมันไม่โอเค มันทำให้สุทำใจไม่ได้กับเรื่องแบบนั้นเลย ก็เลยมูฟตัวเองออกมาพอสมควรเลยค่ะ แต่นับจากนี้ไปเนี่ยก็จะค่อยๆดึงตัวเอง เข้าสู่สังคมปกติแล้วค่ะ